ว้าว อย่าบอกใครนะคะว่าลดน้ำหนักอยู่ไม่มีใครเชื่อแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับลูกกวาดแล้วก็ช่อง CHOCOCANDY กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะกวาดก็จะมารีวิวอาหารหนึ่งชนิดนะคะ ที่กวาดกินบ่อยมาก แล้วกวาดไปเจอร้านที่มันเป็น Best of the Year ของกวาดเลยนะคะกวาดก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาลองชิมกันนะคะ นั่นก็คือคอหมูมงคลนั่นเองค่ะ ซึ่งคอหมูของเขานะคะ ก็มี texture ที่เป็นคอหมูเนี่ยแหละ แต่ว่าจะติดมันน้อยนิดนึง แต่ว่ายังให้ความเป็นคอหมูย่างอยู่นะคะ จะมารีวิวกันค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงมีกี่ชนิดนะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย มาแล้วค่ะคอหมูมงคลของเรานะคะ ชิ้นใหญ่มาก เดี๋ยวกวาดค่อยไปแกะรีวิวรายละเอียดอีกทีนึงนะคะ ขอไปจัดจานแป๊บนึงค่ะเพื่อนๆ แล้วสำหรับเซตคอหมูย่างที่กวาดสั่งมาในวันนี้นะคะ กวาดก็สั่งมาสองแบบนะคะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบพร้อมทานนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย ว้าว ย่างมาให้เสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วมาให้ด้วยนะคะ เล็กๆอันนี้ แล้วก็มีข้าวมาให้ด้วยค่ะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะคะร้อนๆ ข้าวเหนียวใช่ไหมใช่ค่ะ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะคะ ที่กวาดสั่งมาก็คือเผื่อแบบว่าเฮ้ยคิดถึงอยากกินอีกจังเลยเขาก็มีแบบนี้มาให้ อันนี้ทางร้านนะคะเขาก็จะอัดซีลมานะคะ แล้วก็แช่แข็งมาให้เรานะคะ เราก็แค่เอาไปใส่ในไมโครเวฟนะคะแล้วก็อุ่นทานได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะเขาก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วถ้วยปุกปิกมาให้อีกอันหนึ่งนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่กวาดเห็นทางร้านมีก็คือจะเป็นคอหมูแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ย่างแต่เขาแบบหมักมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มาเป็นคอหมูสดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไป grill ในกระทะนะคะ หรือว่าเอาไปประกอบอาหารอื่นๆได้นะคะ ค่ะและสำหรับเครื่องเคียงในวันนี้นะคะ ที่กวาดจะเอามากินกับคอหมูย่างนะคะ ก็จะมีพวกผักสลัดนะคะ มีสาหร่ายค่ะ เอาไว้ห่อนะคะ แล้วก็จะมีกิมจิค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านให้มานะคะ ข้าวค่ะข้าวเหนียวที่ทางร้านให้มาค่ะ แล้วก็ตัวคอหมูนะคะ ให้มาเยอะมากตอนแรกนึกว่ามีชั้นเดียวดูสิให้มาสองชั้น โอ้ my god มีความจูซี่อยู่ด้วย โอเคค่ะเพื่อนๆ แล้วกวาดก็รวบผมพร้อมกินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกวาดจะมากินกันแบบสไตล์เกาหลีนะคะห่อแบบว่ากิมจงกิมจิเอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ห่อผักนะคะ กินกันได้แล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวเหนียวจะแห้งซะก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำเล็กๆชิ้นเล็กแม่เดี๋ยวเอาชิ้นใหญ่ ๆ ให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่ามันยังมีความจูซี่ของความเป็นแบบคอหมูอยู่นะคะ เห็นปะขอสักคำก่อนแล้วกันอืมเพียวๆไม่มีน้ำจิ้มนะคะ มันน้อยมาก สาหร่ายหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยห่อ เป็นหมูที่กินแล้วอารมณ์ดีมากเลย อร่อยแต่แบบ อ้วนน้อยอะไรอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวนะคะ อาจจะต้องใช้มือนิดนึงเนาะ สามชิ้น นี่ นี่นะคะ ให้ดูคำนี้อีกทีก่อนกินนะคะ ก็จะห่อด้วยสาหร่ายเนาะ มีข้าวเหนียวอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็หมูสามชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ท็อปด้วยกิมจินะคะ เดี๋ยวเรามากินคำนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มแจ่วบ้างนะคะ ว่าน้ำจิ้มแจ่วของที่ร้านจะเป็นยังไงเนาะ อืม นัวละมุนมาก ชอบแหละ น้ำจิ้มแจ่วคือแบบ ไม่เผ็ดไปนะคะ แล้วก็ มีความมะขามจริงอะ เอาอีก เอาอีก น้ำจิ้มแจ่วอร่อยว่ะ ดีมาก ดีมากจริงๆ ต้องไปกินตามนะคะทุกคน ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่า อร่อยอะ หมดอะ <laughs> น่าจะหมดอยู่นะ เราก็จะมากินแบบห่อสาหร่ายนะคะ อย่างนี้ ไปค่ะ ยกให้เป็นคอหมูย่าง of the year เลยนะคะ เพราะว่า คือมันเป็นคอหมูย่างที่แบบจูซี่นะคะ แล้วก็ทำให้เราไม่ได้รู้สึกผิดเท่าไหร่สำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ กวาดก็กำลังลดอยู่เนาะ อันนี้ก็คือแบบ ว้าว ว้าว ยืด กินกับผักนะคะ อร่อย ก่อนไม่ค่อยกินข้าวเหนียวเยอะเนาะ เพราะว่ากินข้าวเหนียวแล้วง่วงนอนไม่รู้เกี่ยวเปล่า แต่ว่าชอบแบบห่อผักกินนะคะ อร่อย กินทีละสองอันเลย ก็คำนี้นะคะ จะเป็นกินห่อกับผักแบบนี้ เย้ อืม ค่ะ เดี๋ยวก็จะ <coughs> ค่อยๆมาใส่ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ หมู มงคล จากร้านคอหมูมงคลนะคะ ใส่ลงไปเลย กิมจินิดนึงละกัน ถ้าใครชอบกินแบบ ส้มตรงส้มตำนะคะ สั่งไปกินแก้มอะไรอย่างเงี้ยกับส้มตำก็โอเคนะ แต่กวาดแบบไม่ค่อยชอบกินส้มตำนะคะ เลยกินแบบเกาหลีแบบนี้เอานะคะ พอแล้ว ลองวันไบต์ อืม เชื่อป่าวว่าเวลาเขากินของอร่อยนะ สายตาเขาออกเลย มีความสุขมาก เพราะฉะนั้นคือถ้าคลิปไหนนะคะ อาหารไม่อร่อยก็คือมองจากสายตาได้ <laughs> เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้นะคะ <laughs> ไปต่อค่ะ เหลืออีกนิดนึงแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว อ่า มา โอ้ไปตรงนี้เลย เดี๋ยวเติมกิมจิอีกนิดนึง เพื่ออรรถรส ไปค่ะ อืม ต้องไปกินมันดีมากจริงๆ คำนี้ไม่ห่อได้ไหมคะ จะหมดแล้ว ไม่อยากให้หมดเลย อ๋อ มีอีกชิ้นหนึ่งในตู้เย็น เดี๋ยวไว้ไปอุ่นกิน กินอะไรห่อสาหร่ายคืออร่อยหมดเลย มันห่ออะไรก็อร่อยอะ มันดูแบบบรรจง ละเมียดละไม กินเข้าไปแล้วมันก็มีแบบกลิ่นของสาหร่ายนะคะ กินข้าวนิดนึงเดี๋ยวข้าวน้อยใจ <laughs> ปุ้งเจ้าข้าวเหนียวอย่าน้อยใจนะเรากินเจ้าแล้ว น้ำจิ้มของทางร้านนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ คือมันแบบมันไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วจงเจงที่เป็นน้ำน้ำแต่อันนี้มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นซอสแจ่วมากกว่านะคะ แล้วมีความละมุนมาก ผักใบใหญ่ใหญ่ หั่นครึ่งนะ ใหญ่ไป บางครั้งใหญ่ไป แซ่บเด้อ เป็นคนอีสานเลยพูดคำว่าเด้อด้วย ปีหน้าใครปีชงนะคะ ลองมากินหมูมงคลเผื่อจะหายชงได้ ไม่เกี่ยว อย่าบอกใครนะคะว่าลดน้ำหนักอยู่ ไม่มีใครเชื่อแน่นอน สาหร่ายแผ่นสุดท้ายแล้วนะคะ อยากลองกินแบบที่เขาแบบคนเกาหลีเขากินกันที่แบบเอาสาหร่ายไว้อย่างเงี้ย แต่กลัวมันเลอะ <laughs> เลอะหน้าเลอะไปถึงจมูก ลองดูไหมแล้วต้องเอานี้ทำอย่างงี้ใช่ไหม อืม ก็ได้อยู่นะ ชิ้นสุดท้ายเราจะมาแบ่งกิน เพราะเราคิดถึงมันเราไม่อยากให้มันหมดเลย เฮ้ย อะจุบอะจุบ อุ้ยหยด ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ ไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ คอหมูที่เป็น Best of the Year ของกวาดนะคะ นั่นก็คือคอหมูจากร้านคอหมูมงคลค่ะ มีคำว่าคอหมูเยอะจังเลย แต่ว่ามันก็คือคอหมูเนาะก็คือคอหมูร้านนี้นะคะ นอกจากจะกินแบบเกาหลีอย่างที่กวาดได้กินไปแบบมาตะกี้นะคะ ก็มีวิธีกินได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ กินเป็นแบบจิบไวน์อะไรอย่างเงี้ย กินเป็นสเต็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันน้อยมากๆเลยค่ะ กินแล้วไม่รู้สึกผิดนะคะ คอหมูร้านนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่จะตามไปซื้อนะคะกับคอหมูร้านนี้นะคะ เดี๋ยวกวาดก็จะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างนะคะ ชื่อเพจพร้อมราคานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวาดมีแรงไปวิ่งนะคะ เพื่อมากินของอร่อยๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะสำหรับวันนี้กวาดต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ